อ่ะเสร็จแล้วก็ลงให้เลยเนาะ แก้ตัวใหม่แก้ตัวใหม่แก้ตัวเมื่อคืนนี้ ดาววีของเราเนาะ โอ้ยมีแต่ตัวเบเอฟเมื่อคืนนี้เราก็มีตัวเล็กๆเนี่ยไม่ใช่ตัวเดิมนะเนี่ย โอ้ยเนาะคืนนี้จะมาไหมเนาะเบาๆนะคะน้องๆนะลาวกาชาดเราก็ลองดูเนาะ อืม ขอมาเบิ้ลทีเถอะคืนนี้เนาะ อืม ลาวสามัคคี ลาววี ลาวสาวี ลาวสตาวีนะ ทำให้เรียบร้อย ถ้าใครไอ้นั่นจะเอาไอ้นั่นมาวินก็ได้นะชุดรวมเนาะ วินชุดรวมก็ได้ตัวเด่นเขาก็มีแต่ตัวเด่นเหมือนเมื่อวานนี่ไงก็เลย ทำแบบไอ้นั่นให้ แต่ก็ไม่แน่นะตัวเดิมก็มาได้เนาะ แต่เมื่อวานมาสามเนาะมีสามวันนี้ ฮานอยยังมีสามอีกโอ้ยอะไรจะขนาดนั้นเนาะ ทิ้งไปวันเดียวมาจังเลยแต่แปดกี่วันแล้วนี่ไม่มาพอได้เด่นวันนี้ก็ไม่มาซะนี่ โอ้แย่อยู่ นะคะน้องๆอืมเราไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องพูดมากไม่ต้องพูดเยอะ เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะน้องๆเฮ้ยรู้สึกว่าจะเขียนไอ้นี่ซ้ำเนาะ สองสองสามเนาะเอาเป็นสองสามสามนะคะน้องๆตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขียนให้ใหม่ไม่ได้ไม่ได้มาเอาตัวเดิม อะไรจะขนาดนั้นเนาะ มาต่อจากนี่เลยเนาะ เอาอะไรนะ สองสามสามสิ อันนี้ก็ตัวเดียวกันเนาะสามสอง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 สาม ตายแล้ว ทำอะไรลงไปนี่ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ